คุณไพศาลศรีอำนวยชัย ผู้ชำนาญด้านกฎหมาย เชี่ยวชาญเรื่องม็อบเต็มโซเชียล ด้านกฎหมายเราก็เชี่ยวชาญ ทาง เรื่องม็อบด้วยนะ เต็มโซเชียล ไอ้เรื่องม็อบนี่ก็มัน แยกให้เห็นถึงภูมิธรรมของคนเหมือนกันนะ พวกเราออกไป ประท้วง นะไปประท้วง ไปต่อต้านไปประท้วงรัฐบาลเนี่ย แต่เราไม่ได้บอกว่าพวกเราเป็นม็อบ พวกเราออกไป protest ออกไป protest ใช้ภาษาอังกฤษเขา ซึ่งเขาก็ให้คำจำกัดความไว้ชัดอยู่แต่เขาก็เพลินๆยังไงไม่รู้ก็เรียกของเขากันนั่นแหละว่าม็อบม็อบม็อบแล้วเขาก็ประพฤติเป็นม็อบด้วยนะ ประพฤติเป็นพวกที่ไปต่อต้านแล้วก็เลอะเทอะรุนแรง ป่วนเมืองไปเรื่อย แต่ protest นี่มีคุณธรรม ไปประท้วงอย่างพวกเราเป็นพวกคุณธรรมที่ อาตมาว่าสุดยอดแล้ว ที่เราได้ไปทำเป็นตัวอย่าง นะ เรียกว่า มีปรากฏการณ์เป็นตัวอย่างปรากฏการณ์ ทำขึ้นมาจริง นะไปประท้วงไล่รัฐบาลโดยประชาชน โดยประชาชนเลย นะใช้คำตามภาษารัฐศาสตร์ก็เลย ไปไล่รัฐบาล ไปปฏิวัติรัฐบาลไปรัฐประหารรัฐบาลใช้ภาษารัฐศาสตร์เขาเลย รัฐประหารสำเร็จ โดยวิธีรัฐประหารใช้มือเปล่า ไม่ใช้อาวุธไม่ใช่ความรุนแรงเลยสันติ อหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น นี่คือตัวหนังสือหลักฐานที่มีอยู่ในยุคโน้น ติดอยู่บน เวทีเลยหลังเวที นะ สันติคือสงบอหิงสาคือไม่รุนแรง non violence ไม่รุนแรงซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ นะผุดผ่องบริสุทธิ์เลยสะอาดซื่อสัตย์สะอาด คมลึก นะคมลึกแล้วก็พยายามใช้ ความเป็นธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้งคม แม่น ลึกแม่นแม่นประเด็น ต่อสู้ด้วยคุณธรรมอย่างนี้ ชนะจริงๆเลย ที่เราชนะได้ก็เพราะว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นคนดี ถ้าคนไทยทั้งประเทศไม่เป็นคนดี ไม่สำเร็จหรอก ทีนี้โดยค่ารวมของคนไทยดีคนดี เข้าใจคุณธรรม จึงยอมให้คุณธรรมชนะ ถ้าคนไม่เข้าใจคุณธรรมเขาไม่ยอมให้คุณธรรมชนะหรอก เขามีแต่พวกขี้โกงชนะ พวกขี้โกงพวกรุนแรงพวกอำนาจบาดใหญ่ชนะ เพราะฉะนั้น พื้น ผู้ที่สู้กันในศัตรูกับ คู่ศัตรูสองฝ่าย ฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม ถ้าฝ่ายอธรรมมันเลวร้ายจริงๆนะแพ้ ฝ่ายธรรมะแพ้ แพ้ ยิ่งในยุคกลียุคเนี่ย แพ้ แต่ถ้าว่าดีหนึ่ง ยุคดี ธรรมะชนะ มวลประชาชนก็ดีก็ชนะ หรืออีกอันหนึ่งพิเศษมาก ธรรมะ ที่มีบารมี ธรรมะที่มีบารมีชนะอธรรมได้ มีบารมีชนะอธรรมได้ นะ ชนะอย่างไรก็แล้วแต่อย่างพวกเรานี่ชาวอโศกถือว่าชนะหรือแพ้ แพ้ แพ้ที่เรายอมไง เรายอมให้เขาไปโวกเวกโวยวายทำ แม้แต่จะแย่งชิงทรัพย์สินก็เอาไปเลย จะแย่งชิงอำนาจเอาไปเลย แย่งชิงสรรเสริญเอาไปเลย แย่งชิงสุดเอาไปเลย เห็นไหมเขาแย่งชิงไปหมดเลยสุขของเขานั้นสุขเลยนะสุขเผารนเลยนะ สุขเลยนะสุขต้ม
กอไก่
เดือดเลยนะ
กอไก่นะ
กอไก่ สุกกอไก่สุกเผารนสุกเดือดสุกโอ้โหพล่านเลยนะก็สุกอร่อย อร่อย เขาอย่างนั้นเลยเขาได้ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเราไม่เอาเลย เขาก็ไม่มาแย่งเห็นไหมมันซับซ้อนธรรมะมันซับซ้อน เราไม่มีสิ่งที่เขาอยากได้ แล้วก็จะมาแย่งเอาเราทำไม แล้วเราก็ไม่ได้ไปรุกรานเขาเขามารุกรานเราเราก็ไม่โต้ตอบด้วยเขาก็ทำไม่ลงเหมือนกัน เนี่ยมันสุดยอดมันก็เลย เราก็เลยกลายเป็นผู้ที่ สบาย เราก็อยู่ของเรารอดเราเลี้ยงตัวรอดเรา สร้างสรรค์ รู้จักปัจจัยสี่ รู้จักชีวิต แล้วก็ เลี้ยงชีวิตโดยไม่ไปเบียดเบียนใคร แถม มีสิ่งที่เป็นปัจจัยของชีวิตเหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์ แจกจ่ายเจือจานผู้อื่นไปอีก มันเป็นธรรมะที่ซับซ้อนลึกซึ้งทั้งนั้นเลย เพราะไม่ต้องห่วงหรอกชนะ ขอให้เรา อย่าประมาท ทำธรรมะโลกุตรธรรมนี่ให้สูงขึ้นเจริญขึ้นหรือขึ้นอย่าประมาท ไม่มีวันแพ้ นี่พูดไปกลับไปกลับมาตกลงแพ้หรือชนะกันแน่ <coughs> เห็นไหมนี่ภาษาสิริมหามายาเห็นไหมงงไหม ไม่งงเลยเพราะเราเข้าใจเราพูดถึงมุมไหนมุมพูดปั๊บเปลี่ยนไปปั๊บพูดปั๊บเปลี่ยนไปว่ายังกับนักมายากลเลยปั๊บปั๊บแต่พวกเรามีมุทุปุตตธาตุมี ปัญญาแววไวฟังทัน เข้าใจยิ่งลึกซึ้งยิ่งซาบซึ้งยิ่งโอ้จริงจริงจริงๆเลยมันไม่เป็นภัยเป็นโทษต่อใครมีประโยชน์คุณค่าต่อเขาด้วย แล้วก็มีชีวิตอยู่ไปสงบเรียบร้อยเบิกบานร่าเริง นะ
ครับต่อไปกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ถึงเวลา เราเหล่าประชาชนไทยร่วมดวงใจขับไล่เผด็จการเสียสละออกมาสู่ผู้ไทยให้ลูกหลานอำนาจรัฐอันธพาลต้องสิ้นไป ถือธงธรรม นำเหล่ามวลหมู่มิตรล้อมดวงจิตพลีชีวิตป้องไทย ลมอำนาจทุนหยาบบาปชั่วร้ายมารผ่านภัยไม่หวั่นไหวไม่หวั่นเกรง กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู่ทั้งโหมโหมรุกบุกเข้าไป อนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู่ทางโถมโหมรุกบุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญาผู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณจงพินาศจากเมืองไทย ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณจงพินาศจากเมืองไทย
ผมมีเพื่อนเป็นนายทหารท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเขาศรัทธา Asoke มาก แต่ว่า Asoke มีเรื่องที่รู้ไม่จริง หรือ รู้ไม่หมด ในวงการทหาร ดีนะพูดอย่างนี้จะได้อธิบายชัดเจน เราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้เรื่องทั้งหมดของอะไรอะไร เพราะว่า เรามีความรู้หนึ่งเดียว ที่ชัดเจนแน่วแน่อยู่แล้วว่า สัจจะมีหนึ่งเดียวความ จริงความตรงมีหนึ่งเดียวคือความสะอาดบริสุทธิ์ ความสะอาดบริสุทธิ์ และเราก็เข้าใจความสะอาดบริสุทธิ์นั้น จะมีอะไรก็มีสอง สะอาดบริสุทธิ์ก็คือหนึ่ง จะมีอะไรก็มีสองสะอาดบริสุทธิ์คือหนึ่งหนึ่ง ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่มีอื่นเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันอื่นใดๆมาหลากหลายทหารจะมีเรื่องราวอีกหลากหลาย ก็เรามีหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ในทหารที่มีสองที่มันหลากหลายเนี่ยแตกต่างแตกกันไปหลากหลายเจ้าหลายอันก็หลายสอง ก็ล้วนแล้วแต่ต่างไปจากสัจจะหนึ่งเดียวทั้งนั้นแล้วจะไปกลัวอะไร สัจจะหนึ่งเดียวนั้นคือความสะอาดบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ ในการเมืองมีหนึ่ง คือ มีสามเศร้าก่อนเอาสามเศร้าที่จริงมันมีสามเศร้าสองหลักใหญ่ หลักหนึ่ง นักการเมืองเนี่ย จะต้องไม่มีตัวตน ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่พวกไม่เห็นแก่ใครเลย จิตต้องบริสุทธิ์ซื่อสัตย์ สะอาด จิตบริสุทธิ์ซื่อสัตย์นี่คือไม่มีตัวตนสะอาดบริสุทธิ์ปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญาปภัสรา นี่หนึ่ง สอง ต้องมีความรู้ ความรู้ของสังคม โดยเฉพาะเรื่องมนุษย์สังคม ซึ่งผู้ศึกษาธรรมะนั้นจะต้องศึกษาเรื่องชีวะที่เป็นมนุษย์จิตนิยาม กับสังคมที่อยู่ร่วมกัน เป็นสารานียธรรม คุณสมบัติทั้งเจ็ด ในสารานียธรรม และมีคุณสมบัติทั้งเก้าของวรรณะเก้า มันถ้าคนที่มีความเป็นจริงของวรรณะเก้าของพุทธพจน์เจ็ด ใครมี เราก็เลือกได้ จะมีความเห็นยังไงร่วมยังไงยังไงไงเสร็จ มันก็เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มก้อนของความบริสุทธิ์สะอาด นัยยะลึกซึ้งของสิ่งเหล่านี้มัน จริงทั้งนั้นนะ ในสามเศร้าที่บอกหนึ่งไม่มีตัวตน นะสอง มีความรู้ความสามารถในความเป็นมนุษย์และสังคม สาม ทำงานรับใช้ประชาชนจริง เสียสละจริง สละนั้นมันอยู่ในความสะอาดแล้ว ทำงานมันก็มีความรู้ความสามารถก็พอมีเรื่องความรู้ความสามารถของมนุษย์และสังคม ทำงาน มีกรรมกิริยาลงมือทำไม่ใช่เอาแต่ปากพูดลงครบทั้งกายวาจาใจ จริงๆนี่เป็นตัว รูปธรรมเป็นเรื่องของจริงพฤติกรรมของมนุษยชาติจริงๆคนผู้ใดมีอย่างนี้นั่นมันจะไปสงสัยทำไมอ่ะ นี่เป็นสามเส้า หลักของประชาธิปไตย ซึ่งมันจะได้ มันเป็นไปมันจะได้พิสูจน์ความจริงกันว่า พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ คนไม่ทำการเมือง ทำการเมืองมาแต่ยุคพระองค์ แต่เป็นการเมืองแบบพระพุทธเจ้า การเมืองแบบมีธรรมาธิปไตยและก็เป็นผู้ที่สามารถรู้องค์ประกอบของโลก องค์ประกอบของ มวลรวม ของสิ่งอื่นๆที่รวมกันอยู่นอกตัวเรา สิ่งที่รวมตัวก็อยู่นอกตัวเราแต่เราก็ต้องอาศัยเกี่ยวข้องอย่างเหมือนกับร่างกายกับจิตใจ เราเป็นตัวประธานก็จิตใจร่างกายมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน โลกก็อยู่ด้วยกันกับอัตตาอัตตาคือจิตวิญญาณ อัตตาคือจิตวิญญาณ โลกก็คือร่างกายฟังเพลงมาร์ชประเทศคือชีวิตสิ
แม้เราคิดชีวิตคนกลไกในร่างนั้นเป็นประเทศใส ทั้งชีวิตร่างกายเทียบคล้ายดังแดนประเทศ จากเขตแดนของชนหน่วยงานทั้งสิ้นจึงเนา ดังดวงใจของเรา ถนอมและเฝ้าเชิดชูสุดชีวิตจบจิรการยกเอามันสมองเป็นเหมือนรัฐบาลป้อง ซึ่งคอยต้องคิดคุมช่วยอุ้มชูมิให้ชีพแหลกลานเฝ้าคอยบริหาร
สั่งบงการผลงาน
เสริมพัฒนาการให้ชีวิตดีดังหวังปอง
ประชาชนนั้นเป็นเช่นดังสายเลือดไม่แห้งเหือดหายไปจากกายพี่น้อง
กระทรวงทบวงหรือรวมทั้งกรมและกองเปรียบระบบของประสาทในร่างกายของเรา
หากส่วนใดเสียไปเหมือนกายพบโรคต้องทุกโศกสุดโทรมเสื่อมทรามชั่วเช้า
หากแม้นแรงร้ายถึงตายใครดังชาติเรา หากเมามัวเขาใครบ่อนในชาติไทยสูญสิ้น รักแดนแผ่นดินไทยต้องสามัคคีเหมือนดังอวัยวะ ไม่ปล่อยปละหน้าที่ทำทุกอย่างทั้งคิดทั้งจิตทางทางก้าวเดินช่วยชีวิตหากต่างดีจิตดีเลือดเดินดีประสาทดีสมองดีชีวิตมั่นขวัญยืนชีพเช่นไรพระ เทศคงคล้ายกัน มาเถิดมาเสกสรรสร้างเมืองไทยให้แน่นเป็นแผ่นพื้น เชิดชูไทยในทุกทางให้ยังยงยืนไทยทุกคนตื่นเถิด ประเทศคือชีวิตเรา รักแดนถิ่นไทยต้องสามัคคีมันดังอวัยวะ ไม่ปล่อยปละหน้าที่ทำทุกอย่าง ทั้งคิดทั้งจิตทางทางก้าวเดินสู่ช่วยชีวิต หากต่างดีจิตดีเลือดเดินดีประสาทดีสมองดี ชีวิตมั่นขวัญยืน ชีพเช่นไรประเทศคงคล้ายกัน มาเถิดมาเสกสรรสร้างเมืองไทยให้แน่นเป็นแผ่นพื้น เชิดชูไทยในทุกทางให้ยังยงยืน ไทยทุกคนตื่นเถิด ประเทศคือชีวิตเรา
นั่นก็บอกความละเอียดเอาไว้ในนั้นแล้วพวกเราชาวอโศก มีหลักพระพุทธเจ้าสอนเราเป็นคนมีหลักนี้ไม่ใช่ของเราเท่านั้น หลักนี้เราสืบทอดมา จากพระพุทธเจ้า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 กี่พระองค์มาก็ตาม ซึ่งพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ผ่านการบริหารผ่านการช่วยมนุษยชาติทุกพระองค์ในเมืองไทย จะเป็นเมืองต้นแบบของประชาธิปไตยของโลก ซึ่งคำว่าประชาธิปไตยนั้นยังเข้าใจกันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเกประชาธิปไตยพิลึกพิลั่นประชาธิปไตยมีตัวตนหลักมีอำนาจทางทรัพย์สินเงินทองทางเครือข่ายเครือแหวิธีการ ทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ อย่างอเมริกาเนี่ยเป็นตัวอย่างประเภทผสมผสหาอะไรทุกอย่างมาผสมกันเป็นสายฟุ้งซ่านไงสายแตกสาย ความคิด ส่วนสายศรัทธาสายผาซื่อพอออกนอกเรียกก็จะไปเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเกาหลีเหนือ นะ หรือไม่ก็ซื่อเงียบไปเลยเหมือนทิเบต มีรูปแบบมีตัวอย่างให้ดูทั้งนั้นเลยสรุปมาที่การเมืองนี่ก็คือพฤติกรรมมนุษย์ ระบบระเบียบของมนุษย์ เพราะระบบระเบียบที่สูงสุดในเรื่องของการบริหารปกครองก็คือประชาธิปไตยมีประชาชนเป็นอำนาจ แม้ผู้นำ ไม่เอาตัวเป็นใหญ่เอาตัวเสมอกับบทประชาชนหนึ่งคนเป็นแต่เพียงว่าประชาชนอื่นๆเขา ยกให้เป็นหัวหน้า ยกให้เป็นผู้นำคิดนำชี้บอกวิธีบอกอะไรเป็นอะไรเป็น เจริญทางความเฉลียวฉลาดความคิดความรู้ แล้วก็ลงมือด้วยได้ด้วย แต่ลงมือเท่าๆกันกับคนอื่นได้แต่หัวคิดนั้นต้องสูงกว่า ฝีมือฟันดาบเท่ากันกับประชาชนทุกคนเลย มีนักดาบ10 คน ฝีมือของหัวหน้าก็พอๆกันกับนักดาบ10 คนก็ไม่เป็นไรแต่หัวความคิดความรู้นี่ สูงกว่าเขา อันนี้ที่เป็นยอดเป็นเลิศที่มันเป็นจริง นะที่มันเป็นจริงแล้วมันเป็นสภาวะโลกุตระที่ย้อนก็คือว่า นักรบที่เก่งที่สุด ต้องนักรบ ทำให้คนตายโดยไม่ต้องไปกระทบเขาเลย เพราะฉะนั้นในสภาพที่อาตมาพูดไปแล้วเมืองไทยปรากฏการณ์จริงแต่คนยังไม่ถึงนักรัฐศาสตร์ยังเข้าใจไม่ได้และไม่ยอมรับความจริงตั้งแต่มันเป็นแล้วคือพวกเรานี่เป็นลูกพระพุทธเจ้าแท้ๆไปรบ ปราบรัฐบาลชั่วไปตั้ง 4-5 รัฐบาล ด้วยบุญญาวุธด้วยธรรมาวุธเอาความสงบเอาความไม่รุนแรงเลยไม่ใช้อาวุธ เอาสัจจะความจริงไปรบชนะมาแล้ว แต่คุณจะต้องศึกษาต่อไปกว่าจะยอมรับกว่าจะรู้ว่าเว้ยคนประเทศไทยทำจริงเว้ยมันมีรัฐบาลจริงนะรัฐบาลทักษิณรัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชาย รัฐบาล ยิ่งลักษณ์แม้แต่รัฐบาล อภิสิทธิ์ก็ หน่อยนึง เป็นแต่เพียงว่าอภิสิทธิ์เขาไม่ผิดเท่านั้นเองเขาก็เลยอยู่รอด นอกนั้นผิดก็ต้องหมด ตายหรือไม่ตายก็ยังเหลืออยู่ก็ไม่มีที่อยู่เมืองไทยนี่เขาไม่ให้อยู่ อย่างที่เห็นเป็นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องพูดมุก เรื่องจริง ยืนยันพูดได้เลย แต่เขาก็ศึกษาไป ไม่มีชาติไหนประเทศไหนมีอาตมาก็พอรู้สังคมโซเชียลมีเดีย globalization สมัยนี้มันรู้หมดแล้วมันมีหมดมันไม่มีประเทศไหนทำได้เก่งเท่าเก่งไหนก็ สู้ประเทศไทยไม่ได้ที่มีโลกุตรธรรม สุดยอดเนี่ย นะ เป็นเรื่องการเมืองที่ยิ่งใหญ่ นะ เป็นการเมืองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดำเนินอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังดำเนินต่อไปอยู่ ตอนนี้ก็ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็รับหน้าที่ ก็ต้องมี เป็นแชมเปี้ยนก็ต้องมีคู่ชกเสมอ เป็นแชมเปี้ยนแล้วไม่มีคู่ชกมาชกเลยแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็ปลดขึ้นคานใส่หิ้งไว้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆเลยมา แชมเปี้ยนรองแชมเปี้ยนที่จะต้องมาปะมือต้องเก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมามันก็พยายามจะเก่งรองแชมป์ รองแชมป์มันก็ยิ่งพยายามจะเก่งพยายามจะ act ให้เก่ง act ให้เก่งขึ้นมานี่ ดูเถอะข่าวคราวโอ้แต่ละคนก็มา ผู้หญิงไม่เว้น ไม่ใช่แต่มีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงก็ไม่เว้นทำตัวมาจะปะมือก็ไปหยุดอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นธรรมดาของสัจธรรม ไม่มีปัญหาอะไรหรอก อย่าอ่อนแอ นะส่งข่าวถึง พลเอกประยุทธ์นะอาตมาเอาใจช่วยเต็มที่ แข็งแรงเบิกบานร่าเริงตายเป็นตายไปเลย นะตายเป็นตายใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนวู่วาม นะสู้ด้วยปัญญา ดีๆนะปฏิภาณดีๆปฏิภาณดีอยู่แล้วไหวพริบเร็วนะไม่ต้องห่วง นะพอเป็นไป แต่อย่าประมาทสำคัญอย่าประมาท สรุปอีกทีหนึ่งว่าเรื่องการเมืองเนี่ย มันทิ้งไม่ได้หรอกสังคมประเทศชาติมวลชน มันทิ้งไม่ได้ มันจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละหัวสองหัวว่ากันไป ในเมืองไทย จะเป็นเมืองต้นแบบของประชาธิปไตยของโลก ในเมืองไทย จะเป็นเมืองต้นแบบของประชาธิปไตยของโลก
ครับต่อไปกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ถึงเวลา เราเหล่าประชาชนไทยร่วมดวงใจขับไล่เผด็จการเสียสละออกมาสู่ผู้ไทยให้ลูกหลานอำนาจรัฐอันธพาลต้องสิ้นไป ถือธงธรรม นำเหล่ามวลหมู่มิตรล้อมดวงจิตมีชีวิตป้องไทย ลมอำนาจทุนหยาบบาปชั่วร้ายมารผ่านภัยไม่หวั่นไหวไม่หวั่นเกรง กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู่ทางโถมโหมรุก บุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย